พระคาถาโองการธรณีสาร โอมนะโมพุทธายะ โดยเดชเดชะพระศรีอริยะองค์การ พระการแห่งกู ครูกูชื่อท้าวเวสสุวรรณ พระอีศวรผู้เป็นเจ้า เธอจึงจะเสด็จลงมาตั้งฟ้าและแผ่นดิน พระสมุทรและสายสิญจน์อันอุดม จะไหว้ทั้งพระอินทร์และพระพรหม พระยมและพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระนารายณ์ พระกัจจายนะ เถระผู้มีฤทธิ์ พระราชฤาษี สิทธิพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ อันทรงพื้นแผ่นแทน พระธรณีดล พระนพวรรณา เธอจึงทรงพระคาถา ทั้งหมดหมื่นสี่พัน ท้าวเวสสุวรรณ